สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ได้เลิกงามยามดีนะคะ บ่อกุ้งแม่น้ำปูนซีเมนต์ได้เลิกแล้วค่ะ ได้เด็กๆมาลงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราได้น้องมาลงแล้ว น้ำพร้อม ที่พร้อมคอนโดพร้อม อันนี้คือลงได้เอามาลงได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งละค่ะ อันนี้คือเหมือนกับว่าเขาสิเดินสำรวจพื้นที่ สำรวจบ้านใหม่ มันสิมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้คัดไซส์ให้ อันนี้คือ ไปเจอเจ้าของบ่อใจดี เพิ่นก็เลยให้ให้ร่วมๆกันมา มีตั้งแต่โตน้อยถึงโตใหญ่ ประมาณเดือนก็มีค่ะ ตัวใหญ่มากก็มี มันสิมีตัวใหญ่ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยคือตัวใหญ่ อันนี้เฮาได้มาลงอ่าประมาณ สามพัน ตัวนะคะ ประมาณ สามพัน คือลองขนาดบ่อก่อนว่าบ่อเฮานี่มันสิได้ขนาดใด รอบแรกคือเอาลง สามพัน ก่อนเพื่อตายเพื่ออันนี้คือแบบย่างรอบบอเลยค่ะ เขาสิย่างเหมือนกับว่าเขากำลังเช็คพื้นที่อยู่ว่าคืนนี้ฉันจะนอนที่ไหน จะเช็คอินคอนโดไหน อันนี้คือบอเฮาในกลุ่มประมาณ สามพัน ตัวนี่มีความรู้สึกว่าบอยังบอยังใส่ได้อีกอยู่นะคะ แต่ว่าเฮายังลองก่อนเพราะว่ากุ้งเขามีทั้งมันมีหลายไส้กุ้งมีหลายไส้แห้ง ถ้าส่วนมากถ้าไปซื้อตามฟาร์มต่างๆนี่เขาสิคัดให้เป็นไส้ไส้เดียวกัน แต่อันนี้คือเพิ่นให้มาแบบ ตั้งแต่ใส่ตั้งแต่รุ่น สี่เซนติเมตรเหรอคะ สี่เซนติเมตรถึงหกเซนติเมตรจาก คือถ้าเป็นราคาก็เริ่มจากตัวละบาทห้าสิบจนถึงตัวละหกบาทก็มี ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นตัวละหกบาท นี่รุ่นเนี้ยตัวละหกบาท ประมาณนี้ค่ะ ที่มีออกกล้ามออกหยังแล้วนั่นคือรุ่นตัวละหกบาทคือเพิ่นประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แต่ที่นี่เราต้องมาลุ้นกันอีกว่า กุ้งนี่มันสิมีโตผู้หรือโตเมียหลายกว่ากัน เพราะว่าส่วนมากเขาสิคัดเลี้ยงตัวผู้ เขาสิบ่เลี้ยงตัวแม่กันเพราะตัวแม่ถ้าเพิ่นมีไข่แล้วเพิ่นก็สิเป็นการหยุดการเจริญเติบโตไม่โต คือกุ้งตัวผู้กุ้งตัวผู้นี่เขาสิใหญ่เร็วกว่ากุ้งตัวแม่นะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามน้ำในเด้อจ้าเด้อ กุ้งแม่น้ำบ่อปูนซีเมนต์นะคะ เก็บภาพไว้เป็นให้เป็นประสบการณ์ ให้ไว้เป็นการเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะ อันนี้ถ้าอายุได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่ก็จับขายได้แล้วค่ะ นี่คือไซส์ไซส์ใหญ่นี้คือตัวละหกบาทนะคะ ถ้าซื้อที่ฟาร์ม เนี่ยรุ่นเนี่ย โชคดีคือแบบว่าเพิ่นให้มาตัวใหญ่ แต่เพิ่นก็คิดในราคาร่วมกันนะคะ เพราะว่าตอนที่สั่งไปนั่นสั่งตัวละบาทห้าสิบบาทห้าสิบนี่สิมันประมาณแค่สี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ ตัวละสี่เซนติเมตร ถ้าตัวละบาทห้าสิบ อันนี้คืออยู่ในอยู่ในเกณฑ์ตัวละหกบาท สี่บาทถึงหกบาทนะคะ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจบ่อกุ้งปูนซีเมนต์กุ้งแม่น้ำบ่อปูนซีเมนต์ของพ่อน้องข้าว